一生何求？曾判決放棄與擁有，竟已是我的所有。
สามทหารเสือหรือสามเจ้าชายแห่งเซ็นทรัลเป็นฉายาที่สื่อบันเทิงของฮ่องกงได้ตั้งให้กับสามหนุ่มซูเปอร์สตาร์ซึ่งมียุครุ่งโรจน์ร่วมกันในต้นทศวรรษที่ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ หนึ่งคือเลสลี่จางนักร้องนักแสดงผู้ยิ่งใหญ่ของฮ่องกง สองคือแดนนี่ชานหรือเฉินไปเสียงซูเปอร์สตาร์ในวงการเพลงของฮ่องกงในยุคนั้นซึ่งเขาดังและมีเพลงฮิตๆมากมายเพลงของเขาที่คนไทยต้องคุ้นหูกันดีก็คือเพลงธีมของซีรีส์คู่แค้นสายโลหิต หนึ่งเก้าแปดเก้า ที่ชื่อเพลงยัดซังห่อเขานั่นเอง
一生何求？常判決放棄與擁有。
และสามคือพอจงซึ่งสำหรับคนไทยเราอาจไม่คุ้นชื่อหรือไม่เคยรู้จักเขาเลยแต่สำหรับคนฮ่องกงแล้วเขาคือพิธีกรอันดับหนึ่งของยุคนั้นที่แทบจะผูกขาดการเป็นพิธีกรในเวทีประกวดมิสฮ่องกงเลยทีเดียวทั้งสามคนคือดาวรุ่งพุ่งแรงของฮ่องกงในยุคนั้นและได้มียุคทองเป็นของตัวเองทุกคนน่าเศร้าที่ยุครุ่งโรจน์ที่ว่านั้นมันกลับอยู่ได้ไม่นานจากที่พากันดังพุ่งเหมือนพลุต่างคนก็ต่างร่วงจากฟ้าดุจดังดาวตกเพราะเหตุใดชะตากรรมของดาวฤกษ์อย่างพวกเขาต้องจบลงด้วยความน่าเวทนาขนาดนี้เรามาตามติดเรื่องราวชีวิตของพวกเขาไปพร้อมๆกันครับ ถ้านับตามอายุแล้วเลสลี่ถือว่าเป็นพี่ใหญ่สุดในบรรดาสามเจ้าชายเพราะเขาแก่กว่าแดนนี่ถึงสองปีและแก่กว่าพอลซึ่งถือเป็นน้องเล็กถึงสามปีคือเขาเกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก ส่วนแดนนี่เกิดปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด และพอลเกิดปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ถ้าลำดับอายุในวงการเขาก็เข้าวงการมาก่อนเพื่อนเพราะเขาออกอัลบั้มแรกของชีวิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ส่วนแดนนี่กว่าจะได้เดบิวต์ก็ต้องรอถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า สำหรับพอลนั้นกว่าจะเริ่มต้นในวงการด้วยการเป็นนักแสดงก็คือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ แต่ก็เป็นไปอย่างล้มลุกคลุกคลานกว่าจะได้ดังในวงการพิธีกรก็ปาเข้าไปในยุคกลาง แปดสิบ แต่ถ้าลำดับเรื่องราวความดังแล้วแดนนี่กลับก้าวขึ้นสู่ความรุ่งโรจน์ก่อนใครทั้งๆที่เลสลี่นั้นเข้าวงการก่อนแล้วยังเป็นคนคอยสอนคอย train ให้กับแดนนี่เกี่ยวกับการร้องเพลงและการใช้ชีวิตในวงการด้วยซ้ำเหตุผลเป็นเพราะว่าแดนนี่นั้นถึงพร้อมทั้งเรื่องรูปร่างหน้าตาเสียงร้องและทักษะในการร้องเพลงตั้งแต่เริ่มต้น ส่วนเลสลี่นั้นอย่างที่แอดเคยทำคลิปไปที่ช่วงแรกในวงการของเขาไม่ประสบความสำเร็จเอาซะเลย เพราะสำเนียงการร้องที่ถูกตราหน้าว่าร้องเพลงเหมือนเป็ดถูกเชือด กว่าจะพัฒนาจนกลับมาเกิดได้ใหม่ ก็ใช้เวลาไปตั้งหลายปี แดนนี่ที่เข้าวงการทีหลัง แต่ความสามารถถึงพร้อมมากกว่า เลยดังแซงหน้ารุ่นพี่ไปไกล จนเลสลี่นั้นถึงกับกระอักกระอ่วนใจ เพราะเด็กใหม่ที่เขาสอนมากับมือ มันดันดังกว่ารุ่นพี่ที่สอนมันซะงั้น กลับกันในโลกของการแสดงที่เลสลี่มีทักษะในการแสดงที่เหนือกว่ามาก เวลาเข้าฉากร่วมกันจะโดดเด่นจนกลบแดนนี่จนหมด จึงทำให้แดนนี่ไม่อยากและหลีกเลี่ยงที่จะขึ้นจอกับเลสลี่เสมอ จนกลายเป็นความขัดแย้งแบบเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด และเกิดความบาดหมางจนแทบไม่มองหน้ากัน ในช่วงท้ายๆก่อนที่แดนนี่จะเสียชีวิต แม้จะเป็นเพื่อนกัน แต่ดวงของทั้งสองคนเหมือนกับอยู่ต่างขั้ว เพราะในขณะที่แดนนี่ดังในช่วงต้น แปดสิบ เลสลี่กลับล้มลุกคลุกคลาน แต่พอเลสลี่ขึ้นสู่จุดพีคของอาชีพในช่วงยุคปลาย แปดสิบ แดนนี่กลับเข้าสู่ช่วงขาลงอย่างรวดเร็ว โดยที่ไม่สามารถจะเรียกคืนความดังได้เลย ออกเพลงอะไรมาก็ไม่โดน จัดคอนเสิร์ตก็ไม่มีคนสนใจ เขากลายไปเป็นซูเปอร์สตาร์อันดับสามรองจากอลันทัมกับเลสลี่ ทั้งๆที่เขานั้นดังมาก่อนใคร แม้จะมีการแข่งขันกันอย่างเข้มข้นระหว่างพี่ใหญ่กับพี่รอง แต่น้องเล็กคนสุดท้องอย่างพอลกลับยังไม่เคยเห็นแสงสว่างแห่งอาชีพ เพราะชีวิตทางการแสดงของเขามันไม่รุ่งเอาซะเลย แถมยังร้องเพลงไม่เป็นเหมือนพี่ๆอีกต่างหาก สุดท้ายเขาเลยต้องแสวงหาเส้นทางใหม่ให้กับตัวเอง ด้วยการเซ็นสัญญาเข้าสังกัด ที วี บี และมุ่งไปที่การเป็นพิธีกรมืออาชีพ และได้เกิดอย่างเต็มตัวกับรายการฮิตๆในหลายรายการ โดยเฉพาะการเป็นพิธีกรในงานประกวดมิสฮ่องกง เพราะรูปร่างหน้าตาที่ทั้งหล่อเหลาและงามสง่า แถมยังรอบรู้และมีทักษะในการดำเนินรายการที่เป็นเลิศ เขาจึงกลายเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงในวงการดีเจและพิธีกรในทันที ทั้งๆที่ตอนนั้น ที วี บี มีพิธีกรมือฉกาจอยู่หลายคน เช่นหวังหมิงฉวนและเจเตี้ยเป็นต้น แต่เขาก็สามารถแทรกตัวขึ้นมาผงาดจนได้ เขากลายเป็นพิธีกรค่าตัวราคาแพง และโกยรายได้มหาศาลในแต่ละปี ดังจนมีข่าวข่าวกับดาราสาวๆไม่ซ้ำหน้า เช่นหวีอันอัน และยูซีเสียเป็นต้น เรียกว่าณช่วงเวลานั้นเขาดวงขึ้นสุดๆ ทั้งเรื่องการงานและความรัก แต่วันเวลาแห่งความสุขนั้นมักไม่ยาวนาน สามทหารเสือได้ขึ้นจอร่วมกันครั้งแรกในหนัง Job Hunter หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องราวของชีวิตวัยรุ่น ซึ่งมีแดนนี่เป็นพระเอก เลสลี่เป็นตัวร้าย ส่วนพอลนั้นเป็นแค่ตัวรับเชิญ ด้วยความดังของหนังและความโดดเด่นทางด้านรูปร่างหน้าตาของทั้งสามหนุ่ม ทำให้พวกเขาแจ้งเกิดในทันที และฉายาสามเจ้าชายแห่งเซ็นทรัล หรือสามทหารเสือรูปงามก็ได้มาจากหนังเรื่องนี้นี่เอง ณช่วงเวลานั้นคนที่ดังที่สุดก็คือแดนนี่ ที่นอกจากจะได้เล่นเป็นพระเอกแล้ว เขายังได้ร้องเพลงประกอบหนัง ซึ่งยิ่งเพิ่มความดังให้กับเขามากขึ้น ทั้งสามคนได้คบหาและร่วมงานกันเป็นเวลานาน ก่อนที่ความขัดแย้งระหว่างแดนนี่กับเลสลี่จะปะทุ ทั้งสามคนจึงได้แยกย้ายไปตามเส้นทางของตัวเอง ก่อนที่จะพบจุดจบที่แทบไม่ต่างกัน แม้จะอยู่ในจุดสูงสุดของชีวิตกับการเป็นพิธีกรชื่อดังที่มีค่าตัวสูง เขามีรายได้ต่อเดือนถึง หกแสน เหรียญ ซึ่งถือว่ามหาศาลมากในยุคนั้น แต่มันกลับไม่พอ เพราะเขาติดการพนันอย่างหนัก และใช้เงินทั้งหมดที่หาได้ทุ่มเทให้กับมัน เมื่อเงินหมด เขาก็ได้ไปหากู้เงินนอกระบบ และเป็นหนี้ถึง ยี่สิบ ล้านเหรียญจนหมดปัญญาที่จะใช้คืน ในที่สุดเขาจึงเลือกจบปัญหาทั้งหมดเมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ด้วยวัยเพียงแค่ สามสิบ ปี รวมระยะเวลาในวงการแค่ สิบเอ็ด ปี คือตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า พอลถือเป็นทหารเสือคนแรกที่ลาลับไปอย่างไม่มีวันกลับ แม้จะโด่งดังก่อนใคร และมียุคทองเป็นของตัวเอง แต่เขาก็ต้องเผชิญภาวะของโรคซึมเศร้า อีกทั้งยังถูกตั้งข้อสังเกตว่าเป็นพวกรักร่วมเพศ ซึ่งเป็นเรื่องต้องห้ามในสังคมสมัยนั้น จนเขาต้องตั้งโต๊ะแถลงข่าวด้วยความโกรธเกรี้ยว ไม่เพียงเท่านั้น หน้าที่การงานของเขาก็ก้าวเข้าสู่ช่วงขาลงในช่วงยุคปลาย แปดสิบ จากที่เคยดังสุดๆ ในช่วงต้นทศวรรษ พอถึงปลายทศวรรษ เขากลับถูกแซงหน้าโดยเลสลี่กับอลันทัม ซึ่งดังที่หลังเขามากๆ จากที่เคยเป็นหนึ่ง เขากลายไปเป็นที่สามตลอดกาล ในยุคที่ถูกเรียกว่ายุคสามราชากับหนึ่งราชินี โดยราชินีนั้นก็คือเหมอเยี่ยนฝาง ชื่อเสียงเขาตกต่ำจนถึงขั้นต้องจัดคอนเสิร์ตอำลาวงการ ในเดือนกุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เพราะถูกรุกหนักจากเพื่อนเก่าอย่างเลสลี่ และคลื่นลูกใหม่ที่กำลังมาแรงอย่างหวังเจี๋ย ในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม หนึ่งเก้าเก้าสอง แดนนี่ชานถูกรายงานว่าตกอยู่ใต้ภาวะโคม่า เขากลายเป็นเจ้าชายนิทรานานถึง สิบเจ็ด เดือน ก่อนที่จะจากไปในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ด้วยวัยเพียงแค่ สามสิบห้า ปี รวมระยะเวลาที่อยู่ในวงการ สิบเจ็ด ปี คือตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง หลังจากที่ต้องทนเห็นเพื่อนรักทั้งสองคน ต้องตายจากไปอย่างน่าเวทนานานกว่า สิบสี่ ปี ในที่สุดทหารเสือคนสุดท้ายอย่างเลสลี่ ก็ได้เดินทางไปสมทบกับเพื่อนๆ ในวันที่ หนึ่ง เมษายน ปี สองพันสาม เพราะเขาเองก็มีปัญหาชีวิตที่หนักหนา ไม่ต่างไปจากพอลและแดนนี่ ทั้งการถูกละเลยจากพ่อแม่ในวัยเด็ก การถูกกดดันจากสังคม เพราะไปเปิดตัวว่าเป็นเกย์บนเวทีคอนเสิร์ต นำมาซึ่งการตกต่ำทางด้านความนิยมจากแฟนๆ ทั้งยังเผชิญกับภาวะซึมเศร้าที่หมดทางรักษา เขาเลือกที่จะจบชีวิตที่มีแต่ความเจ็บปวดด้วยวัยเพียง สี่สิบหก ปี เป็นทหารเสือคนสุดท้ายที่จากไปด้วยวัยที่สูงที่สุด ปิดตำนานของสามเจ้าชายแห่งเซ็นทรัลที่แสนเศร้าลงอย่างสมบูรณ์ ด้วยความระลึกถึงเลสลี่จาง แดนนี่ชาน และพอลจง